สวัสดีครับ ร้านคุณเธอนะครับ พบกับเมนูต่อไปกันเป็นเมนู เย็นตาโฟผัดแห้ง อย่าลืมนะครับ ก่อนใช้กระทะเหล็กทุกครั้ง วอร์มให้มันร้อนก่อนนะ วอร์มด้วยไฟร้อนไฟแรงไปเลยครับ หลังจากนั้นเราเทน้ำมันออกครับ ตักมาเท่าที่พอเราใช้นะ ใส่กระเทียมครับ แล้วก็เย็นตาโฟผัดแห้ง เมนูขายดีอีกหนึ่งเมนู บอกเลยนะครับว่า ในคอร์สเรียนอาหารกับทางร้านคุณเธอ มีแน่ๆครับเมนูนี้ สร้างรายได้ได้อย่างดีอย่างงามเลยครับ เมนูเนี่ยเย็นตาโฟผัดแห้งกระทะร้อนนะครับ จุกๆแน่นๆกันแบบนี้เลยครับรสชาติแซ่บๆเลย นี่ครับดูได้เลย สวยงาม